We mash up the place, turn up the bass and make them all have fun.
อ่า เออเสียงพัดลม กระตุกไหมนะไม่กระตุกนะ มาเราต้องขอสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะกูอัดยังไงเราอัดแล้ว เรามาอยู่ในเกม Sleeping Dogs นะก็ต้องขอขอบคุณ Lexis อะไรคือเกมสโตนเลยนะ ซื้อมาในราคาสามร้อยบาทนะ อืม ไปฮะวันนี้เราจะไปทำภารกิจกัน กดอะไรวะ เอ็ม ปะวะ อันนี้โอ้อันนี้อ่ะอันนี้ช่วยเพื่อนมั้ง ผมจะไปช่วยตำรวจเนี่ยผมจะเดินทางสายดี แต่ดีนี้คือได้เกรดน้อยอ่ะ นะ เราเราว่าเราไปขับรถกันดีกว่านะ มันแหลกไหมอ่ะ สายดีนี่ดีนี่คือได้ได้น้อยอ่ะต้องได้เอทุย ขับรถไปอ่ะ เสียงรถแม่งก็บิ้วมาอืมเสียงเพลงโอ้ยเสียงเพลงเสียงเพลงอ่ะ อืมตัวเลือด หืม จะดึงจะจะ คุย ไปฮะเรา ถึงค่ายตำรวจฮะ ไปเราไปหาตำรวจกันดีกว่านะ แถวนี้มีอะไรบ้างเฮ้ยมีศาลพระภูมิ เรา มาไหว้พระกันก่อนนะฮะ เฮ้ย ทำไมเขาไม่มีรอยเลยเนี่ย เฮ้ยอะไรวิ่งวิ่ง เฮ้ยกล่องเงิน ไปอะ นี่เปิดใหม่ยังเนี่ยอ๋อเปิดแล้ว เปิดดิ ผมบอกให้ เย้ได้ห้าพันตอนนี้มีตังค์หมื่นสองอะ ชิบหาย ไปแหละขึ้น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 เราไม่เกี่ยวอ่ะ อันนี้เรามาเป็นคนดีกันบ้างนะ เดี๋ยว สคริปต์ไปอะเราอะไรมา what you do อะไรแม่งช่างแม่ง ไหนกดลูกศรขึ้น เห็ดเป็ด iPhone อะไร มีเช็ค อะไรเนี่ย up on you ช่างแม่งอะกวนไม่เอาก่อนเฮ้ย โอเค แล้วมันคนในแก๊งเหรอ ไปอะไรช็อป
Did you look at the overnights?
ไปช็อปเหรอ
Yeah, but that's not the guy. It's Wen Shen Chang, not Win Sheng Chang.
ไอ้ไอ้นี่ มันเพื่อนเราเนี่ยในตอนแรกเนี่ย แล้ว นี่ก็ไอ้เอาช่างแม่ง
Yeah, Bookmark Chang. You know him? No, no, that's Gumboot Chang.
เนอะเนอะ คุยกับใคร
Bookmark. Bookmark Chang. Skinny guy.
ไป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 
Yeah, right. I don't know.
อ๋อ
All right. You got a file on him or not?
ไปไป ไป
All right, well, sit.
อ่ะนี่คือ นี่คือกูมากูมาไม่มีอะไรใช่ไหม อ๋อ ผมว่าเรา เลิกทำภารกิจดีกว่า ควักโทรศัพท์ขึ้นมาคักคำหอยนะ ปืนกูอะ โดนยึดไปแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรฮะ นี่คือรถเราอะ ไปฮะ เพลงมันก็ยังคลื่นเดิมนะ มี dubstep เนี่ยเพลง เพลงไม่มันไม่ได้กระตุกนะมันเป็นเพลงเนี่ย โอ้ เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้ฮะ รถ
睇住啊！
นี่มัน อ่านินจา อ่าผมไม่รู้ชื่อฮะ แรงแรงแรงสัตว์แรงไอ้ งู อย่างนี้ตำตำรวจจะไม่จับอู้ โอ้ย เย็ดเคมีหมวกนี่ฮะนี่คือ มึงก็จอดจอดจอดดิ นี่คือผลของการใส่หมวกกันน็อกนะเราเรามาปรับเสียงเกมก่อนเกมจะดัง ออดิโอ สีให้หมดเนี่ย เซฟฮะ ไปฮะ อู้ นี่ผม ไม่ทำอะไรมากครับภารกิจแรกๆครับเราจะไปหาตำรวจ เป็นพลเมืองดีเขามา สี่ร้อยเมตรนะ ผมจะไปทำภารกิจของตำรวจนะผมบอกคุณแล้ว คลิปนี้ก็ โอ้ยจะนานนิดนึงนะฮะ กระตุกด้วยนะ คอมกากครับพอดีตั้งแต่ จี ที เอ แล้ว ไม่ได้อัพเลย อุ้ย อืม เย็ดแค่เย็นแม่ โอ้เอากล้องมุมกล้องกู หลบดีเฮ้ย เฮ้ย อ้าว ไอ้ นี่
How's your connect?
จะ
You getting everything you need?
ใครทักมา
No, man. I haven't been back to Bobstar since I left Doghouse.
เฮ้ยนี่มันโจทย์เก่าเนี่ย
I'm not sure how he's gonna take it.
Want me to talk to him?
Yeah, yeah, yeah.
แหละ
I'm just about out. So grab my next shipment.
มัน เหมือนเขาก็กำลังจะถามถึงใคร
Make sure
บางคนนะ
everything is cool.
กับพี่เม่งนะพี่เม่ง หลบผี อืมดูดลีมันไม่ดีนะต่อสุขภาพ ข้างบนนั่นใคร อ้าว สองร้อยกว่าเมตรเอาเอ่อรถกูอะ จอดตรงนู้นใช่ไหม ใช่หายไปแล้วแหละ หายไปยังอะ หลบดิฮะ หลบดิโอ้ กูจะเตะเอา หัวเขาไปจุ่มในตึกนะมึงเอ้ย เพลง โยโย่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนมา ภาษาหอยเลย เออ นี่ก็เพลงเดิม เพลงนี้
Roadrunner Records.
อ่ะ ข่าวอ่ะ
When you need the acceleration of a true sports car, combined with the luxury of a saloon, when you need
นี่จอบบนทาง เท้านะ เฮ้ยใครแม่งยืนเยี่ยว จับอะไร ไม่เห็นมีอะไร อ๋อ เขาให้เรามากระทืบพวกนี้อ่ะ
Hey, is Popstar around?
เฮ้ยเธออ๋อไม่ใช่ เฮ้ยนาย
You Popstar?
Who's asking?
ป๊อป ป๊อปสตาร์นี่คืออะไรฮะ
Look, I work for Winston. Dirty Ming's operating in our territory.
star นี่ดาว อะป๊อปป๊อปว่าดังนะไม่ไม่ทราบนะ
I want to make sure he's supplied.
Sure, I'll fix him up. But
ไม่
But what?
สีหน้า
I gotta get paid in advance.
เหมือนยังก็
I'll make it easy for you. Couple of deadbeat junkies owe me money.
<coughs> อ๋
Guys used to deal for me before they became my own best customer.
อ ที่ คุยอะ โห รถ ที่คุยอาจจะมาโยงไอ้ ตัวนี้ก็เป็น
Collect what they owe me, and I'll hook your man up.
ได้ ไม่อยากดู อ๋อให้ไปห้าสิบเจ็ดกิโลอ่ะ เอาทิ้งรถเราไว้ตรงนี้ก่อนนะแล้วค่อยมาเก็บ เตะไปเรื่อยๆ เดี๋ยวตอนนี้ผมโดนยึดปืนไป ปืน
Who the hell are you?
มึง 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 บอกเขาไปถอยรถ ถอยรถดิ เก่านะไม่เอามุกนี้
I'm the god of unpaid debts. Popstar prayed real hard this morning.
ไปถอยรถนะ ผมบอกคุณแล้ว
Time for you fuckers to pay up.
มันมันไม่ยอมไปถอยเนี่ย เฮ้ย เก็บ เก็บอะไรอะบัตรดูคอนเสิร์ตเนี่ย ดูคอนเสิร์ตพี่ตูน เย้เราจะไปดูพี่ตูนเนี่ย เราไปปีนดิปีนอ้าว ไม่เฟี้ยวเลยไม่ปีนให้กระตุกเนี่ย นี่อัดแบบสวยเนี่ยภาพสวย อ๋อยืนกุ้มไม่ได้ไป คอนเสิร์ต
Who the fuck is this?
เฮ้ย
He's okay.
ใจเย็นอย่าเพิ่งเล่น กูใจเย็น
One of Winston's guys.
Yeah? Guess Sun On Yee will take on anyone these days.
อย่า อ่าคุยคุยคุย
Who's that?
Feng Shen,
ประมาณสี่ ร้อยอะค่าบัตร
best shit in Hong Kong. You got my money?
Got your money.
Here's your package.
เอ อตังค์ให้กู มา
Tell Ming to stick with girls over fourteen this time.
ตังค์ปลอมมันเนี่ย อะไร วะ
It's the cops. Stay cool.
ตำรวจว่า
Let's go!
อ้าวอ้าว อ้าวนี่ทำภารกิจตำรวจไม่ใช่เหรอวะ เอ็ดเป็ด โดนแล้ว เออ mission complete Mission fail อะ
It's the cops.
โดน โดนตำรวจจับฮะ
Hey, you two, come over here.
Let's go.
งานเข้าแล้ว แล้วมึงจะวิ่งหาหอยนะ โหเมื่อกี้มีให้ปุ่มอ่ะมัน ไม่เอาว่าไม่ เมื่อกี้ มัน อาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้
Stay cool.
แต่เราจะรอกดปุ่มนะ
Let's go.
อ่ะ
Stop! You're under arrest.
เฟซบาร์ อ้าว ใครโทรมา เสียงกระตุกด้วย เฮ้ย รถกลัว อ้าวไม่ติด เออติดไอ้ เฮ้โดนจับสเปซบาร์ เอาไงดีวะ โดนจับแล้วชิดเป็ด นายยืมรถหน่อยดิ ฮ่าฮ่า ชน อ้าว หนีเดียอยู่ทำไมอ่ะ นี่นี่คือโดนตำรวจหลอกให้มาจับนะ โอ้ย เจ็ด คอ
Inspector Tang?
What have you found?
คอหาเทน เนี่ย
Got enough to bust Popstar, but I also met his supplier, a guy named Fang Shen. Find out where he hangs out, and I'll see if I can get something on him.
คราวหน้าต้องปรับโลมั้งเนี่ย
I'll get back to you.
กูขับมาขนาดนี้แล้วให้กูกลับไป ไป ขับ ไปเรื่อยๆย้อนย้อนสอนเดี๋ยวโดน รถแรงเนี่ย อุ้ย อ๋อมีนี่นี่นี่เขาเรียกว่าอ๋อ อ๋อบินได้ฮะ อยากบินได้ ตื้อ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  ชอบเฟลลิน เพลงก็จะจิกจุกจิกจุกจิกจุก จอดอย่างเนบอะ คลาสสิกนี่จอด เฮ้ย ป้า ขอนะไปฮะเอาไปช้อปปิ้ง อ๋อเปิดตู้ เอาของไปคืนเนี่ย มึงยังกินไม่หมดอีกนะ อ๋อ เช็ดปากฮะ อุ้ยกระตุกกระตุก คุยเฮ้ย
貨喺你度嘛？Got the stuff, right?
มึงหลอกกู ไปโดนจับเหรอ
Don't worry, I got your stuff right here.
เฮ้ย
Now I can start making money again.
ตบหน้านี่กูตบหน้า ไล่แล้วนะใจเย็นนะใจเย็นแล้วไอ้หนุ่ม เยส แล้ว part หน้าเราจะมาทำภารกิจของโจรกันบ้างนะ เยสได้ตังค์พันสอง ได้หน้าต่างนะวินสโตน หน้าต่าง ออฟสตาร์คอนเน็ก อะไรแม่งเนี่ยยูฟูแพ็ค โอ้ ไปไปไป ไปฮะแล้วก็ขอจบคลิปอ่านี้ไว้ก่อนเนี่ยผมไปซับช้อปปิ้งต่อนะสวัสดี เฮ้ ไหล ทำแค่นี้ ตำรวจมาอีกตำรวจตำรวจ
Oh, you're going to regret this.
ตำรวจมา เช็ดเท่ โน่นฮะเอละ เอไปดีเอ ไปละเดี๋ยวผมหนีตำรวจนะครับบายเจอกันคลิปต่อไป part สองมาแน่นอน